ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาหลีใต้นะผมบรรยากาศตอนนี้ถึงแม้จะมีผ้าที่แบบนี้ก็คือหนึ่งองศานะผมเนาะตอนนี้เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาก็คือแบบติดลบสี่เลยนะฮะน้องๆตอนนี้คือหนาวหนาวนะครับผมเนาะก็ยังหนาวมากเลยนะฮะนี่ตอนนี้อยู่ที่ป้ายรถเมล์อีกแล้วนะฮะน้องๆอ่ะก็คลิปนี้ผมเนาะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำประทัดนะผมเนาะที่เล่นในตอน อ่าปีใหม่นะผมเนาะซึ่งปีนี้นะฮะน้องๆก็อย่างที่ขึ้นรูปภาพให้เลยนะฮะเนาะก็จะมีโปรโมชั่นเก้าสิบเก้าบาทนะฮะนะเดี๋ยวผมดู <laughs> ดูรูปภาพก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะผมแต่ตอนนี้คือผมซื้อไว้ที่บ้านแล้วนะผมเนาะก็คือมีสต็อกมีในสต็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะผมเนาะก็ทำไว้เก้าสิบเก้าบาทนะผมเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้าแบบนี้นะฮะเก้าสิบเก้าบาทผมเนาะก็จะได้ไปไฟเย็นนะผมเนาะไฟเย็นนะไฟเย็นก็ หนึ่งสิบบาทแล้วนะผมเนาะหนึ่งหนึ่งแพ็คนะผมเนาะพลุเฟื่องฟ้าหนึ่งอันนะผมเนาะอันนี้ก็สิบบาทแล้วนะฮะไพเลตก็สิบบาทแล้วนะฮะแล้วก็อ่าสายลุ้นนะผมสายลุ้งสำหรับดึงนะผมเนาะดึงแล้วก็พุ่มมันจะเป็นแบบนี้นะผมเนาะอันนี้ก็สิบบาทนะฮะแล้วก็อ่าประทัดตุกจีนนะผมประทัดตุกจีนก็ตอนนี้ก็คือที่อื่นอาจจะสิบบาทนะผมเนาะเมื่อก่อนห้าบาทนะตอนนี้ก็คือ เจ็ดแปด บาทแล้วนะผมเนาะก็เรียกได้ว่าสิบบาทได้เลยนะผมเนาะซุปเปอร์ป๊อปนะผมเนาะซุปเปอร์ป๊อปก็สิบบาทนะฮะท็อปนะฮะกระเทียมนะฮะผมเนาะประทัดลูกบอลสองนะผมเนาะแล้ววิวปั๊มหนึ่งอันนะผมเนาะ ก็ ตรงนี้นะผมเนาะไฟเย็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบโอ้กล่องพัสดุก็ แปดสิบแล้วนะผมเนาะเก้าสิบบาทเก้าสิบเก้าบาทนะค่าส่งอีกยี่สิบบาทนะฮะ <laughs> โอ้โหบอกเลยว่า ถ้าถ้าตัวเองคิดว่าคุ้มมันก็คุ้มนะผมเนาะเซตเก้าเก้าก็จะมีประมาณนี้นะผมเนาะมาดูในส่วนของเซตหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะผมเนาะก็จะมีอ่า วิวปรับเป็นแพทเลยนะฮะก็คือสิบสองอันนะฮะเนาะนะผมเนาะแล้วก็จะมีผู้ผู้นะผมที่เพิ่มขึ้นมานะผมก็คือเฟื่อนฟ้านะผมเนาะแล้วก็จะมีอ่า ผีเสื้อนะผมผีเสื้อจุดแล้วก็มันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนแบบนั้นนะผมเนาะอันนี้ยี่สิบบาทนะฮะน้องๆบอกเลยว่าแพงมากเลยนะผมเนาะแล้วก็ใส่รุ้งนะผมเนาะแล้วประทัดลูกบอลอีกห้าลูกนะฮะน้องๆที่จะ ให้ไปนะผมแล้วก็กัปตันฮุกนะฮะน้องๆนี่ฮะกัปตันฮุกนะผมเนาะโอเคมาดูในเซ็ตของสองเก้าเก้านะฮะสองเก้าเก้าก็คือแบบ วิวปั๊มอีกแล้วนะผมเนาะวิวปั๊มอ่าสิบหนึ่งแผ่นนะผมเนาะแล้วก็ไฟเย็นหนึ่งนะผมเนาะเฟื่องฟ้าผู้เฟื่องฟ้าจะเพิ่มมาเป็นห้าอันนะผมเนาะแล้วก็ประทัดผีเสื้อนะผมเนาะประทัดตุกจีนแล้วก็ประทัดกัปตันฮุกนะผมกัปตันฮุกนี่ใครเล่นก็ระวังให้ดีนะผมเพราะมันแรงมากเลยนะฮะน้องๆแล้วก็ไพเรตนะผมเนาะ อ่ากัปตันฮุกกับไพเรตนะผมเนาะกล่องสีเขียวกับสีชมพูเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะฮะ <laughs> แล้วก็ประทัดลูกบอลนะผมสอง สี่ หก แปด สิบ สิบลูกนะครับผมเนาะลูกเล่นนะฮะก็คือลูกแบบหนึ่งบาทนั่นเองนะผมนะฮะโอเคแล้วก็ บอมเบย์นะผมบอมเบย์ก็คือแบบประทัดภูภูภูเขานะครับผมภูเขาไฟนะผมจุดแล้วก็มันจะวูบอยู่ตรงน้ำแบบนั้นนะครับผมเนาะโอเค มาในเซตของสามเก้าเก้านะผมอันนี้ก็คือน่าจะเป็นเซตสุดท้ายสุดแล้วนะผมเนาะก็เฟื่องฟ้าเท่าไหร่เนี่ยสอง สี่ หก แปด แปดอันนะผมเนาะแล้วก็ไฟเย็นนะผมก็คือดอกไม้ไฟนะผมสองอันนะผมแล้วก็ประทัดลูกบองนะผมเนาะก็จะมีลูกเล็กห้าลูกแล้วลูกใหญ่ห้าลูกด้วยกันนะฮะแล้วก็ประทัดตุกจีนประทัดไพเลตกับตันฮุภูเขาไฟแล้วก็ผีเสื้อนะผมเนาะแล้วก็กระเทียมนะฮะแล้วก็ อ่าอะไรอีกไอประทัดตุกจีนสองอันนะครับผมเนาะแล้วก็วิวปั๊มนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ ใครสนใจนะผมเนาะก็สามารถทักมาได้นะฮะน้องๆที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับผมเนาะหรือไหมหรือจะเป็นทางเฟซเพจแทนในบนดอยได้หมดเลยนะผมแต่ถ้าจะให้สะดวกก็จะให้ตอบเร็วนะผมเนาะก็มาที่อ่า ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะฮะโอเคจะประมาณนี้นะผมเนาะคลิปนี้ไม่ อ่ามารีวิวประทัดที่สต็อกไว้ที่บ้านนะผมเนาะพร้อมกับบรรยากาศอ่า ที่เกาหลีนะฮะเอ้าแสงแดงพระอาทิตย์หายแล้วนะผมเนาะคือตอนนี้คือออกมาอยู่ข้างนอกไม่ได้นะผมเนาะนานๆไม่ได้นะเพราะว่าหนาวมากเลยนะฮะต้องรีบเข้าห้องนะผมเพราะว่าที่ห้องหรือว่าที่พักต่างๆนานานี่มันจะมีพื้นอุ่นนะครับผมเนาะก็โอเคนะฮะตอนนี้เกาหลีใต้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะผมเนาะก็หิมะก็ตกเป็นครั้งแรกแล้วนะผมผมก็ถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วนะฮะนี่ฮะบรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะฮะโอเค ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะผมเนาะที่เข้ามาติดตามกันนะผมเนาะลุยไปด้วยกันนะฮะแล้วท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ